สวัสดีค่ะครูเคสเนรมิตชีวิตมาแล้วค่ะนะคะ หัวข้อที่ครูจะไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า Manifest ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์นะคะ แต่คือวิทยาศาสตร์ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูจะมาไขความลับเกี่ยวกับการ Manifest นะคะ ที่ใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องงมงายนะคะ เป็นเรื่องไร้สาระนะคะ แต่ครูอยากจะบอกตรงนี้เลยค่ะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะที่ครูพูดไปมันคือวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูเคสก็จะมาสอนให้กับทุกๆคนนะคะ ให้การ Manifest นั้นเป็นเรื่องง่ายและก็สามารถที่จะทำให้เห็นผลได้จริงนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าบางคนนะคะขออะไรไปอะค่ะก็สำเร็จหมดนะคะ ทุกอย่างมันราบรื่นหมดไปหมดนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายคนเชื่อว่าการ Manifest นั้นคือเรื่องของเวทมนต์ คือเรื่องของการขอภาวนานะคะ อธิษฐานแล้วรอให้จักรวาลนะคะ มอบของขวัญมาให้กับคุณ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันคือวิทยาศาสตร์ของพลังงานค่ะนะคะ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอหรือคำภาวนาของคุณนะคะ แต่ว่าตอบสนองต่อพลังงานการเป็นของคุณนะคะ นั่นคือ energy of being นะคะ ที่เราสั่นสะเทือนออกไปในทุกขณะของเราค่ะนะคะ พลังงานการเป็นนั่นคืออะไรนะคะ ก็คือทุกสิ่งในจักรวาลนี้ค่ะ นั่นคือพลังงานนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ ที่คุณสั่นสะเทือนออกไปนั้น นั่นคือแรงสั่นสะเทือนหรือความถี่นะคะ ที่คุณส่งออกไป ถ้าเกิดคุณส่งคลื่นของความที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามามันแม่นยำเหมือนแรงโน้มถ่วงโลกเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งนั้นมันจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือคุณรู้สึกขาด รู้สึกว่าไม่พอ รู้สึกโกรธโมโหอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาด้วยนะคะ เอ่อ ครูอยากจะบอกว่าคุณนั้นไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ แต่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้นะคะ นี่คือหลักการของควอนตัมนะคะ ควอนตัม principle ที่ว่า energy attract energy of the same frequency นะคะ ก็คือเราจะพลังงานเรานั้นจะดึงดูดพลังงานที่มีคลื่นสั่นสะเทือนเดียวกันเข้ามา พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกหรือคุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในพลังแห่งการขอบคุณความอิ่มเอมใจนะคะ จักรวาลก็จะส่งสถานการณ์หรือผู้คนนะคะ ที่เกี่ยวพันกันนะคะ ที่ เป็นอะไรที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะคะ ทีนี้หลักวิทยาศาสตร์ของการ Manifest คืออะไรนะคะ ก็คือในทุกขณะค่ะ คุณก็ Manifest ตัวเองอยู่แล้วนะคะ โดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัวนะคะ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าความคิดความรู้สึกของเราอะค่ะ มันคือคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปยัง quantum field นะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย ดรโจดิสเพนซานะคะ เขาก็อธิบายไว้ว่า when you think from your future you collapse the web of potential into the reality you choose นะคะ หมายความว่าเมื่อคุณคิดนะคะ หรือคุณรู้สึกตัวตนในอนาคตของคุณค่ะนะคะ คุณจะเปลี่ยนความเป็นไปได้ค่ะ ให้กลายเป็นความจริงนะคะ ดังนั้นการ manifestation นะก็คือกระบวนการที่คุณสามารถที่จะ เขียนโปรแกรมความจริงได้ใหม่นะคะ คุณสามารถเขียนความจริงได้ใหม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ผ่านกระบวนการของความรู้สึกของการเป็นค่ะนะคะ พลังการเป็นของคุณคือ state of being ของเรานั่นเองล่ะค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของของคุณได้นะคะ โอเค ทีนี้ครูจะมาสอนเรื่องเอ่อสูตรลับละกันนะคะ เป็นสูตรที่ไม่ลับแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าครูจะมาเผยให้คุณแบบหมดเปลือกเลยนะคะสามเทคนิควิธีง่ายๆ วิธีแรกก็คือการตั้งใจค่ะ การตั้งเจตนาที่ชัดเจนนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ โฟกัสถึง อนาคตที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ การที่เราโฟกัสนะคะ จะเป็นคำสั่งที่ส่งตรงไปยังพลังงานนะคะ อย่างแม่นยำเลย จักรวาลจะไม่ฟังคำพูดของคุณ แต่จะฟังคลื่นพลังงานของคุณ คลื่นของความตั้งใจของคุณอย่างชัดเจนออกไปค่ะนะคะ คุณจะต้องชัดเจนว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั่นคืออะไรนะคะ ถ้าเรายังไม่ชัดเจน เรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ จักรวาลก็จะสับสนใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะส่งอะไรมาให้กับคุณนะคะครูยกตัวอย่างอย่างคริสเตียโนโรนัลโดละกันนะ เขาโฟกัสกับสิ่งที่เขาต้องการที่จะเป็นนะคะ และเขาก็ทุกครั้งอะค่ะที่เขาจะยิงจุดโทษ เขาก็ใช้วิธีการ Visualization ก็คือเขาจะสร้างภาพในใจเลยค่ะว่าเขาจะยิงจุดโทษไปตรงไหนของประตูนะคะ ก่อนที่เขาจะยิงจริงๆนะ เขาจะเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยว่าเขายิงจุดโทษ ไปตรงประตูตรงไหนนะคะ นั่นคือการโฟกัสนะคะ แล้วก็การ จินตนาการของเขาอะค่ะ สมองเนี่ยมันจะแยกแยะไม่ออกนะว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริง เรื่องไหนคือเรื่องที่ เราสร้างขึ้นเราจินตนาการขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะจินตนาการหรือใช้ชีวิตจริงอะค่ะ เส้นสมองของเราอะค่ะ มันก็จะใช้เส้นประสาทเดียวกันนะคะ เนาะนะคะ ทีนี้ เทคนิคที่สองก็คือ emotion ค่ะ คือความรู้สึกที่สอดคล้องค่ะ นะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยคือเชื้อเพลิงของพลังงานที่ดีเลยนะคะ หากคุณตั้งใจที่จะรวยแต่คุณยังรู้สึกว่าคุณขาดคุณไม่พอนะคะ มันก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่พอสักทีเข้ามา เนาะนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ เอ่อ สนุกสนานนะคะ มีความสุขในชีวิตค่ะ อิ่มเอมใจ เบิกบานใจ รู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งอย่างค่ะนะคะ จักรวาลชอบความสุขค่ะ ยิ่งคุณมีความสุขนะคะ มันจะยิ่งสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้คุณง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ โอเคไหมนะคะ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่าเราบ่นกับชีวิตอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อไหร่จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้เราสักที เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องทำอารมณ์ของเราอะค่ะ ให้มีความสุขอยู่เสมอนะคะ รักษาอารมณ์ รักษาคลื่นพลังงานของเราให้อยู่ในพลังงานที่ดีอยู่เสมอ อย่างที่ครูบอกไปก็คือพลังงานความรักนะคะ การขอบคุณนะคะ การอิ่มเอมใจค่ะนะคะ พลังงานเหล่านี้อะค่ะนะคะ พยายามรักษาระดับให้อยู่แบบนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เคล็ดลับที่สามก็คือ being ค่ะ ก็คือการเป็นในตอนนี้ค่ะนะคะ นี่คือระดับที่ทรงพลังที่สุดนะคะ เพราะจักรวาลจะไม่ตอบสนองต่อที่คุณต่อสิ่งที่คุณอยากได้นะนะคะ แต่จะตอบสนองต่อสิ่งที่ที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะนะคะ พลังงานของความมั่งคั่งของความอุดมสมบูรณ์ คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเป็นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วณตอนนี้ นะคะ แล้วเงินโอกาสความสำเร็จก็วิ่งเข้าหาคุณเองค่ะนะคะ มันจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาหาคุณเองเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะ โอเค นี้ครูยกตัวอย่างอย่างจิมแคร์รีก็ได้นะคะ เขาเขียนเช็คให้กับตัวเองนะ สิบล้านดอลลาร์นะคะ เขียนเป็นเช็คกระดาษเปล่าแบบนี้ละค่ะนะคะ เขาเขียนให้ตัวเองล่วงหน้า ห้า ปีนะคะ และทุกๆวันเขาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นนักแสดงที่มีค่าตัวระดับนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็จนวันหนึ่งค่ะนะคะ เขาก็ได้รับบทในภาพยนตร์ Dumb and Dumber นะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็ได้รับเช็ค สิบ ล้านนั้นจริงๆค่ะนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์แต่คือพลังงานที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งที่เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เนาะนะคะ ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้อะค่ะนะคะ พลังงานเรามีพลังงานเทียบเท่ากับ กับความมั่งคั่งนั้นกับความสำเร็จนั้น เราก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้นะคะ อันนี้คือการฝึกพลังของการเป็นนะคะ โอเค อยากจะลองฝึกกันดูไหมคะ อันนี้เป็นวิธีที่ครูลองใช้ในทุกๆเช้านะคะ เราอาจจะตื่นให้เร็วขึ้นสักสิบนาทีนะคะ เพื่อที่จะลองฝึกตัวนี้กันดูนะคะ อันดับแรกก็คือให้คุณเริ่มจินตนาการก่อนค่ะ จินตนาการในตัวตนที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตนะคะ จินตนาการให้เห็นภาพเลยค่ะว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ อยากทำงานที่เรารักแบบไหน อยากจะมีครอบครัวแบบไหน อยากจะมีคนรักแบบไหนนะคะ ลองจินตนาการดูนะคะ แล้วก็ให้ใช้เวลาอย่างน้อยสักสิบนาทีค่ะนะคะ ในการที่จะรู้สึก รู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้ยอมรับความรู้สึกนั้นโดยที่ไม่มีแรงต้านนะนะคะ ก็คือให้ฟินไปกับมันนะคะนะคะ ไม่ต้องไปคิดกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นยังไงนะคะ มันจะเป็นไปได้หรอนะคะ ไม่ต้องไปใช้ตรรกะตรงนี้นะคะ ให้คุณรู้สึกอินไปกับมันค่ะนะคะ แล้วก็ให้คุณฝึก embodiment ค่ะ ก็คืออยู่ในพลังงานที่คุณต้องการเนี่ยค่ะ เหมือนมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ใช้ชีวิตแบบนี้ไปทั้งวันค่ะนะคะ แล้วก็ให้คุณพูด affirmation กับตัวเองค่ะว่า เอ่อ affirmation ในภาวะที่คุณเป็นแล้วนะคะ ก็คือว่าฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งนะคะ ฉันอยู่ในคลื่นที่ตรงกับความสำเร็จนะคะ ให้คุณฝึกพูดแบบนี้นะคะ โอเค อย่า อย่าพูดในเชิงที่ว่าฉันจะนะคะ หรือฉันจะรวยแล้วนะคะ ฉันจะสำเร็จแล้ว ให้คุณพูดแบบว่าฉันคือคนที่สำเร็จแล้ว อย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเค ลองไปทำกันดูนะนะคะ แค่เพียงสักวันละสิบนาที คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้จริงๆนะคะ บางทีอะค่ะ ครู ครูใช้วิธีนี้ในการดึงดูดนะคะ บางทีเราก็ไม่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ บางทีเราคิดในใจว่าเราอยากได้สิ่งเนี้ย อยู่ๆก็มีคนเอาสิ่งนี้มาให้กับเรานะคะ มันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า เออ มันมหัศจรรย์เหมือนกันนะนะคะ ลองไปฝึกกันดู อ่า เพราะฉะนั้นการ manifest นี่ไม่ใช่เรื่องของการรอให้ปาฏิหาริย์เกิดนะคะ แต่มันคือการที่คุณนั้นเป็นปาฏิหาริย์ด้วยตัวของคุณเองค่ะ เมื่อคุณเข้าใจนะคะ พลังงานของการเป็นแล้วเนี่ยค่ะนะคะ จักรวาลจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกละ แต่จะอยู่จากพลังงานภายในของคุณเองค่ะนะคะ คุณคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ของคุณเอง จากพลังภายในของคุณเองนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะกำลังจักรวาลกำลังฟังคุณอยู่ คุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคะนะคะ คุณสามารถเลือกที่จะเป็นได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าตัวคุณนั้นคือพลังงานทั้งหมดนะคะที่คุณอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกไปก็คือว่าทุกอย่างที่คุณปรารถนาการ Manifest มันเกิดขึ้นได้ โดยที่คุณนั้นจะต้องตั้งใจนะคะ ตั้งพลังงานให้ตรงนะคะ กับสิ่งที่คุณปรารถนา และก็คุณเป็นนะคะ เป็นพลังงานนั้นได้เลยนะคะ เป็นคนคนนั้นได้เลย ไม่ต้องรอให้ใครนะคะ มาหยิบยื่นอะไรให้กับคุณนะนะคะ คุณสามารถที่จะตั้งใจให้ตัวเองเป็นใครนะคะ แล้วคุณก็โฟกัสไปสิ่งนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณได้ค่ะนะคะ แล้วก็อยู่ใน state of being ก็คือเป็นคนคนนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ของความสุขสนุกสนานค่ะนะคะ มีแรงบันดาลใจในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเอ่อเป็นอยู่ณขณะนี้แล้วมันไม่ทำให้เรามีความสุข เราก็เปลี่ยนคลื่นค่ะ เปลี่ยนคลื่นพลังงานของเราเองเนี่ยแหละนะคะ เปลี่ยนช่องไปค่ะนะคะ ช่องไหนมันดูแล้วเราไม่สนุกสนานนะคะ ไม่บันเทิงใจ เราก็เปลี่ยนช่องเลย กดรีโมทเปลี่ยนได้เลยค่ะนะคะ เรามีรีโมทอยู่ในมือเราแล้วนะคะ เราอยากจะกดช่องไหนดูช่องไหนก็ตามใจเราได้เลยค่ะ ช่องนี้ไม่ดี คลื่นนี้ไม่ดี เรากดเปลี่ยนได้เลยค่ะนะคะ โอเคไหมนะคะ ค่ะ อะไรในชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิตเรา เราเปลี่ยนมันได้เลยค่ะนะคะ เปลี่ยนมันตั้งแต่ตอนนี้ รู้สึกมันตั้งแต่ตอนนี้ค่ะนะคะ แล้วทุกๆอย่างนะคะ มันก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเราเองนะคะ โอเค หลายคนบอกว่าฉันเลือกไม่ได้ จะทำยังไงดี อย่างที่บอกก็คืออยู่ที่ใจคุณค่ะ ว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณตั้งใจข้อแรกถูกไหมคะ ตั้งใจ intention กับมันค่ะนะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าคุณต้องการที่จะเป็นอะไรในชีวิตของคุณ และคุณก็เปลี่ยนความรู้สึกและ being ของคุณณตอนนี้เลยค่ะนะคะ ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ คุณอยากจะเป็นคนคนนี้นะคะ จินตนาการให้เห็นชีวิตของคุณนะคะ ในอนาคตที่คุณอยากจะเป็น แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบนั้นนะคะ อยู่ในอารมณ์ อยู่ในคลื่น emotion นั้นสม่ำเสมอนะคะ โอเค ค่ะ โอเคนะนะคะ นี่ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆที่คุณครูอยากจะมาสอนให้กับทุกๆคนนะคะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระนะคะ แต่ว่าคุณสามารถที่จะเอาไปทำได้จริงนะคะ เพราะว่ามันคือการที่คุณนั้นเทรนสมองของคุณค่ะ ให้เป็นคนคนนั้น มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้น โอกาสความเป็นไปได้ต่างๆเข้ามาจริงๆค่ะนะคะ